นี่ครับจะมีไฟสีส้มขึ้นนะครับถ้าเราติดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บมันจะร้องเตือนติดๆนะครับ อ่า อ่าเนี่ยครับนี่คือมีลดลงมาแล้วนะครับจนถึงนี่ครับ อ่าให้เห็นเลยนะครับว่า นี่ครับความเร็วถึงจุดหยุดนิ่งเลย อ่าเดี๋ยวให้รถจอด อ่านี่ครับความเร็วเหลือแค่ศูนย์ถึงจุดหยุดนิ่งรถด้านหน้าออกตัวครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้อากาศดีๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับนะครับเจ้า New ซี เอ็กซ์ แปด นะครับรุ่นนี้ สองจุดห้า SP Exclusive นะครับเป็นแบบหกที่นั่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปทดลองขับนะครับไปทดสอบสมรรถนะการใช้งานกันนะครับเริ่มต้นก่อนเลยนะครับกับกุญแจนะครับรูปแบบใหม่นะครับสำหรับ New ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยกุญแจจะเป็นอันดอกใหญ่แล้วนะครับซึ่งรุ่นเดิมจะเป็นดอกเล็กนะครับแต่นี้ก็เป็นดอกใหญ่ขึ้นโอเคครับเราพร้อมกันแล้วอากาศดีๆเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ โอ้เข้ามาด้านในนะครับหรูหรามากเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ โอเคไปเราไปกัน ไปกันครับก่อนอื่นคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยก่อนนะครับ โอเคครับเปิดแอร์ นะครับแอร์ก็เป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับมีระบบอัตโนมัติให้ โอเคเราเลือกอุณหภูมิกันสักนิดนึงไปกันครับ วันนี้อากาศดีๆครับตอนนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเราก็เกิดว่าผู้โดยสารนะครับทางด้านหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่เนี่ยคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องปลดกดปลดก็ได้นะครับเราสามารถแตะคันเร่งเบาๆก็จะออกตัวได้เลยครับโอเคเราไปกันเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ แตะคันเร่งเบาๆครับปลดให้เรียบร้อยครับนะครับ ครับจะมีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศาครับกล้องรอบคันเลย ต้องบอกว่ากล้องชัดมากๆครับ ว้าวนะครับตัวนี้กล้องจะตัดการทำงานนะครับตอนความเร็วที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับก็จะตัดการทำงานก็จะไม่รบกวนสายตาไหนๆขึ้นมาแล้วครับเรามาฟังเพลงเบาๆกันสักนิดนึงทดสอบเครื่องเสียงครับโบ๊ทสิบตำแหน่ง โอเคพอประมาณครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์รู้สึกว่า นุ่มมาก เหมือนรู้สึกเลยว่าอาจจะนุ่มกว่าเดิมด้วย นะครับมีการปรับแต่ง ให้นุ่มระบบเก็บเสียง นี่เราขับความเร็วนะครับอยู่ประมาณหกสิบ ซึ่งก็ยังไม่มีนะครับในเรื่องของ เสียงค่อนข้างเงียบเลยทีเดียว โอเคนะครับที่หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมี เส้นบอกนะครับเวลาเราขับรถให้อยู่ใน เลนนะครับรถเราจะอยู่ตรงกลางนะครับ เสียง เงียบจริงๆครับต้องบอกเลยว่าขับนุ่มนวลมาก เดี๋ยวเราขับกันไปสักครู่หนึ่งเราจะให้เห็นสมรรถนะนะครับในเรื่องของการขับขี่ ของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้มีอะไรมาบ้างนะครับอย่างที่บอกครับโอเคครับมาถึงออปชันนะครับตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่นะครับตอนนี้ผมกดนะครับปุ่ม Auto Hold Brake นะครับให้ขึ้นไฟสีส้ม นะครับแล้วกดปุ่มนี้แล้วนะครับสังเกตที่เรือนไมล์นะครับจะมีไฟ Auto Hold เป็นสีเขียวแสดงว่าพร้อมทำงานนะครับก็เราสามารถนะครับอยู่ในเกียร์ D เนี่ยเราสามารถยกเท้าออกจากแป้นเบรกได้เลยนะครับยังไงครับ นะครับซึ่งก็เพิ่มความปลอดภัยครับสำหรับบางทีบางครั้งเราถ้าเกิดสตาร์ทรถขึ้นมาครับแล้วเรากดปุ่มออโต้โฮไว้เนี่ยบางทีเราเผลอ ที่จะ ทำอะไรอยู่แล้วก็ยกเท้าออกจากเบรกโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยรถก็จะไม่ไหลไปทางด้านหน้านะครับ แล้วก็เวลาออกตัวก็ง่ายๆครับเราก็แค่แตะเบรกเบาๆรถก็จะปลดล็อกออโต้โฮเบรกให้ นะครับแล้วก็ เราก็สามารถขับรถต่อไปได้เลย ครับ ออปชันถือว่าดีมากครับ ออปชันตรงนี้เป็นเหมือน ตกแต่งเป็นลายลายไม้นิดๆนะครับ ด้านหน้าตรงกลางนี้ครับตรงคนขับนะครับก็มี Active Driving Display แสดงผลการขับขี่ครับเห็นตัวเลขความเร็วแจ้งเตือนความปลอดภัยครับรถที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวา มาพร้อมกับ รุ่นนี้นะครับเครื่องเสียง Bose สิบตำแหน่งโอเคอากาศดีๆแบบนี้เดี๋ยวเรา เปิดซันรูฟกันสักหน่อย นะครับเป็น One Touch นะครับกดทีเดียว อ่า นะครับอันนี้ไปแตะเบรกเบาๆครับปลดออโต้โฮให้แล้ว การดีมากครับ ถ้าจะปิดซันรูฟ ก็ One Touch เหมือนกันครับกด ดึงเข้ามาเบาๆ นะครับซันรูฟก็จะเลื่อนปิดให้ เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบแจ้งเตือนมุมอับขณะเปลี่ยนเลนนะครับ ดูว่า มันจะมีนะครับการแจ้งเตือน ยังไงนะครับให้เราดูกัน นี่ครับจะมีไฟสีส้มขึ้นนะครับถ้าเราติดไฟเลี้ยวขวาปุ๊บมันจะร้องเตือนติดๆนะครับ อ่า อ่าเนี่ยครับนี่คือมีรถอยู่ทางด้านขวา นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าโค้งกันนะครับดูช่วงล่าง นะครับระบบ จี วี ซี Plus ของ Mazda กันนะครับ อ่านี่แจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับ โอเค เข้าโค้งได้อย่าง smooth มากนุ่มมาก นะครับ อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีระบบในส่วนของ ที่เขาเรียกว่าช่วยเบรกทางด้านหน้า นะครับ Smart City Brake Support นะครับช่วยเบรกด้านหน้าช่วยเบรกด้านหลัง นะครับแล้วก็ยังมี ในส่วนของระบบแจ้งเตือนมุมอับในขณะถอยหลัง อันนี้เหมาะมากสำหรับการใช้งานเวลาเราเข้าจอดในช่องจอดนะครับ แล้วต้องถอยหลังออกนะครับ ก็ระบบก็จะแจ้งเตือนหากมีรถมาในมุมที่เรามองไม่เห็น นะครับ แล้วก็จะมีระบบช่วยเบรกเข้ามาช่วยทำงานด้วย ครับ ก็ช่วยหยุดรถอัตโนมัติทั้งหน้าและหลังเลยตอนนี้ นะครับ แล้วก็สำหรับออปชันภายในนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือหน้าจอ นะครับจะขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ จากขนาดหน้าจอเดิมที่ เจ็ด นิ้ว ตอนนี้เป็นขนาดหน้าจอ แปด นิ้วแล้วนะครับ ใหญ่เต็มตา นะครับ มี Wireless Charge นะครับ อยู่ตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทดสอบในส่วนของ การแจ้งเตือนรถออกนอกเลน แล้วก็การรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ เดี๋ยวพวงมาลัยก็จะดึงกลับให้อันนะครับ เนี่ยเริ่ม อ่าเนี่ยครับมันแจ้งเตือนแล้วมันก็ดึงพวงมาลัยให้เลย อ่าครับพวงมาลัยดึงให้อ่า อ่าดึงให้ครับนะ อ่าเนี่ยครับแล้วก็จะดึงพวงมาลัยให้นิดนึงนี่เป็นระบบนะครับในเรื่องของการ แจ้งเตือนรถออกนอกเลนแล้วก็รักษารถให้อยู่ในเลนที่ Mazda มีให้ต้องบอกว่าออปชันนี้ดีเยี่ยม ครับตอนนี้เรารถโล่งๆสบายๆขับทางไกลๆนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบ Mazda Radar Cruise Control นะครับเป็นระบบช่วยควบคุมอ่าเขาเรียกว่าควบคุมความเร็วอัตโนมัติซึ่งตอนนี้ Mazda นะครับเป็นแบบแปรผันแล้วก็ Stop and Go ด้วยซึ่งเป็นรุ่นแรกของ Mazda เลยเดี๋ยวเรามานะครับมา ทดลองกัน นะครับเริ่มโดยการกดคำว่า on ตรงนี้ครับให้ขึ้นสัญลักษณ์เข็มไมล์เรือนไมล์อยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้ อ่าแล้วเราก็เซตความเร็วเลยครับที่เราต้องการ นะครับอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอันเนี้ยทำงานแล้ว นะครับสังเกตการทำงานก็คือมันจะขึ้นไฟเป็นสีเขียวที่เรือนไมล์ตรงนี้ แบบนี้ทำงานแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่าเวลาเราเจอรถทางด้านหน้า นะครับรถก็จะชะลอให้ไปจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับแล้วก็ออกตัวให้ด้วย ตอนนี้เราเซตไว้ที่เก้าสิบ รถเราก็จะวิ่งอยู่ที่เก้าสิบ ครับถ้าเราจะกดเพิ่มความเร็วสมมุติว่าเก้าสิบเรารู้สึกว่ามันน้อยไปเราก็กดเครื่องหมายบวกทางที่พวงมาลัยนะครับ อ่าก็กดหนึ่งครั้งก็จะเพิ่มไปอีกห้าครับตอนนี้เราก็เซตอยู่ที่เก้าสิบห้า อ่ารถก็จะล็อกความเร็วอยู่ที่เก้าสิบห้า นะถ้าเราจะลดเราก็กดเครื่องหมายลบได้เลยก็จะลดลงมาอีกห้าเหมือนกัน ครับกด เพิ่มครั้งละห้าลดครั้งละห้า อ่านี่ก็เป็นการแจ้งเตือนรถออกนอกเลน นะครับ ทดสอบระบบนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ แต่ให้เห็นความปลอดภัยตอนนี้ความเร็วที่เซตไว้คือหนึ่งร้อยนะครับ ลดลงมาแล้วนะครับจนถึงนี่ครับ อ่าให้เห็นเลยนะครับว่า นี่ครับความเร็วถึงจุดหยุดนิ่งเลย อ่าเดี๋ยวให้รถจอด อ่านี่ครับความเร็วเหลือแค่ศูนย์ถึงจุดหยุดนิ่งรถด้านหน้าออกตัวครับ อ่าก็จะออกตัวตามรถคันหน้าไปนี่ผมไม่ได้แตะคันเร่งนะครับ อ่า ว้าวมาก เวลาเราจะกดยกเลิกนะครับเราก็กดปุ่ม off นะครับหรือปุ่ม cancel อยู่ทาง ขวามือของพวงมาลัยตรงนี้นะครับ กดปุ๊บระบบ ครับถ้าจะลบออกไปเลยก็คือกด off อีกทีหนึ่งระบบก็จะลบออกไป นะครับโอเคแล้วเราก็ควบคุมด้วยตัวเราเองครับ สำหรับท่านที่ ชอบนะครับอยากทดลองขับ New ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ สองจุดห้า เอ็กซ์ พี Exclusive คันนี้นะครับ ก็สามารถ เข้ามาขอทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mazda ชูเกียรติยนต์หาดใหญ่นะครับสาขาสำนักงานใหญ่เยื้องกับ Big C คลองแห โอเคครับเรากลับมาถึงแล้วนะครับ จากการไปทดลองขับมาไปขับรถกับทดสอบสมรรถนะการใช้งาน ของ New ซี เอ็กซ์ แปด นะครับเดี๋ยวนี้เราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นกล้องที่มองรอบคันเลยมี อ่าเซ็นเซอร์มีตัวกะระยะให้ด้วย นะครับมีเส้นกะระยะให้ อ่าเราสามารถดูได้เลยนะครับ ตรงนี้เลย นะครับกล้องมองรอบคันเลยต้องบอกว่าคุณภาพกล้อง ดีเยี่ยมมากๆนะครับ มองเห็นเส้นทางด้านหลังด้วย นะครับทางด้านข้างที่อยู่นะครับ เยี่ยมเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็ทดสอบสมรรถนะของเจ้า New ซี เอ็กซ์ แปด ไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะทดสอบรุ่นไหนกันเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ